ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
ผู้นำไทยและลาวร่วมเป็นสักขีพยานพิธีแลกเปลี่ยน MOU และพิธีส่งมอบความช่วยเหลือสะท้อนสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกว่า 75 ปี นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายสอนไซศรีพันดอน นายกรัฐมนตรีสปป.ลาว ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจระหว่างไทย ลาวจำนวน1ฉบับ และพิธีส่งมอบความช่วยเหลือจากฝ่ายไทยแก่ฝ่ายลาว รวม 4 รายการดังนี้ บันทึกความเข้าใจ ระหว่างธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย กับธนาคารส่งเสริมกิจกรรมแห่งสปป.ลาว การสนับสนุนการเงินสำหรับโครงการความช่วยเหลือเพื่อสกัดกั้นสารตั้งต้นของการผลิตยาเสพติดไทยลาวจำนวน 10 ล้านบาท ส่งมอบเซรุ่มแก้พิษงูมูลค่า 875,000 บาท ส่งมอบอุปกรณ์เพื่อสนับสนุนการพัฒนาและฝึกอาชีพแรงงานสปป.ลาว มูลค่า 1,495,930 บาท และส่งมอบความช่วยเหลือทางวิชาการ งานออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาระบบประปาระยะที่ 2 ในสปป.ลาว มูลค่าประมาณ 30 ล้านบาท ซึ่งการลงนามบันทึกความเข้าใจและส่งมอบความช่วยเหลือในครั้งนี้ สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและความร่วมมือรอบด้านระหว่างไทยและลาว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และพัฒนาสังคมให้เติบโตเคียงคู่กันอย่างยั่งยืนค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th